อืม
ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำแผนใหม่นะครับ เพราะว่า Engine นี้มันเปลี่ยนทุกอย่างไปหมดเลย มันเล่นยากมาก <coughs> แผนนี้ผมไม่ได้คิดเองนะ มันเป็นแผนของคู่แข่ง ที่ผมเจอ ผมกับซีดลิงเจอมาประมาณ สิบ แมตช์เราเจอก็ประมาณสักเก้าแมตช์นะ จะเจอแบบเนี้ย
อืมอุด
คือแผนอุดก่อน แล้วก็โต้เปิดบอลยาว กด กด B อ่ะ กดเปิดบอลไปอ่ะ แล้วมันก็เข้ากองหน้า
โอตัวโอนั่นเอง
ใช่ ซึ่งแบบ
อุดแล้วเปิด
พวกผมบุกกันยังไงนะ ใช้แผน สี่สามสาม สี่สี่สอง ยังไงก็บุกไม่เข้า บุก สิบห้า ยิงไป สิบห้า ครั้งต่อเกมอ่ะ ยังไงก็ยิงไม่เข้า แต่โดนโต้มาทีเดียวโดนหมดเลย แผนมี sweeper เนี่ย เดี๋ยวจะได้เห็นกัน ปกติไม่เคยใช้แผนแบบนี้นะ กำลังเล่น fifa สนุกสนุกอยู่เลยนะ ก้า
มันไม่มันไม่เก๋าอะแผนเนี้ย
มันไม่เก๋าอะ ไม่ได้กะใช้นะ แต่บอกเลยว่าถ้าใครอยากเล่น FIFA แล้ว engine ใหม่นี้นะ engine เดือนเนี้ย ต้องใช้อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมใช้ดูแผนเก่าผมก่อนนะ ที่ผมใช้กันนะ ที่ได้อันดับ แปด กับ เก้า ใน top rank อะนะ
อืม
คือแผนนี้ เนี่ย ที่เราเล่นกันได้มาเนี่ย เล่นเกมสวยงามอย่างกับบาซ่า
ใช่
engine นี้มาเรามาใช้แผนนี้ก่อน บุกดีนะ
บุกดี
บุกยังไงแต่ยิงไม่เคยเข้าเลย ติดนู่นติดนี่หมด เนี่ย แต่ผมจะเจอคู่แข่งผมใช้อย่างนี้หมดเลย มี sweeper ตัวหนึ่ง มีกองหลัง
แล้วมิดฟิลด์ตัวรับอีก
มีกองหลังสองตัว แบ็กซ้าย แบ็กขวา มิดฟิลด์ตัวรับสองตัว แล้วก็กองหน้าเป็นอย่างเงี้ย แต่ที่ผมเจอแย่กว่านี้นะ ที่ผมเจอจะเป็นอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย แต่อันนี้เราลองมา เดี๋ยวมันบุกไม่ขึ้น เนี่ย แล้วก็เปิดบอลยาว เขาเคลียร์บอลไปเสร็จปั๊บเข้าโด้เลย กองหลังเราทีมเราปกติเหลือสองคนเลยนะ เข้าไปยิง
อืมแล้วก็สวนเอาสวนเอาเปิดสวนเปิดสวน
เออ เปิดสวนอย่างเดียว
<coughs>
เดี๋ยวผมจะลอง อ่ะ หลายคนงงว่าทำไมผมใช้เบียร์โฮปใช่ไหม ผมบอกว่าเบียร์โฮปไม่ดี ผมใช้เบียร์โฮปใช่ไหม เพราะว่า
ซื้อมานานแล้ว
ใช่ ถึงรู้ไงว่ามันไม่ดี มันดีแหละ ถามว่ามันดีไหม มันดี แต่ว่ามันไม่คุ้มกับ เจ็ดร้อย เอ็ม ที่เราต้องไปเสียซื้อมันมา
แล้วจะขายก็โดนภาษีอีกกี่ร้อยเอ็มอ่ะ
ใช่ ใช่ เกิดมาไม่เคยเล่นบอลอุดเลยนะเว้ย เอาตรง
บอลอุดมา
ๆ มา
ปล่อยครับบุกไป
ปล่อยเขาเข้ามา
นี่ อื้อหือ
เนี่ยถ้าเปิดไปหลุดไปแล้วเห็นนะนะเราดูรู้เลยอะ
ไม่ถึง เออ หลังก่อน
เนี่ยแล้วมันก็เคลียร์กันอย่างเงี้ย เราเจอแต่อย่างเงี้ย
อืม เคลียร์แล้วมาเข้าตีนอะไรเงี้ยแล้วก็สวน อ่า
เนี่ยเคลียร์กันอย่างเงี้ย เนี่ย
เนี่ยมันอาศัยลูกนี้จริงๆนะ
เอออาศัยลูกนี้เราโดนอย่างงี้ประจำเลย แล้วก็กลับมารับ
เนี่ยแล้วก็รับต่อ
เนี่ยคือตกลง
แล้วก็รับต่อ
fifa จะเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ เราจะต้องมาเล่น fifa สามแบบนี้เหรอ
เนี่ย ไปแก
เนี่ย มันต้องมาเล่นอย่างนี้จริงๆนะเนี่ย
อื้อหือเคลียร์ได้เคลียร์ได้ เอาเป็นตัวให้อีก
แล้วก็ไม่ต้องไล่ตอนที่เขามาเราก็เอากองหลังกลับไปเนี่ยวิ่งกลับไปหมดเลยเนี่ย
อืม
กูกันอยู่ในเนี้ย เนี่ยมันจะยิงยังไงก็ไม่เข้าเพราะมันติดนู่นติดนี่อ่ะ
มันติดหมดอะ เนี่ยมาแก
เนี่ยแล้วก็อย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ
ตากทั้งวันน่ะที่เจออะ
เออ fifa เหรอขายไอติมก็ไม่รู้
ก็ถึงโซนได้
ตากทั้งวันจริง
ตากทั้งวัน
ๆเนี่ยมันไปไม่ได้มันเพราะว่ากองหลังมันแบบคอมแม่งทำงานให้ทุกอย่างเลย เนี่ย
ตากทั้งวัน
ตากทั้งวัน
ดูยืนกันเดหลังอะ
อืม
อุ้ยอันนี้พลาดอันนี้พลาดเอง
เคลียร์ค่ะ
อื้อหือ
เนี่ยแล้วจะโดนอย่างเงี้ยแต่ว่าของเราของเราไปชนโกเข้าโกปัดเข้าอีกนะ
โปปัดเข้าอ่ะ
เนี่ยถ้าผู้ชมลองดูดิ
แต่คิดดูว่าถ้าเกิดนำก่อนนะเล่นแผนเนี้ย โหอดแหลก
เออ คือแบบ จี เอ็ม มึงทำให้กูต้องมานั่งเล่น fifa แบบนี้แล้วว่ะดูดิ
อุดยาวอุดยาว
อุดอย่างเดียวอุดแล้วตีอ่ะ ไม่ได้แบบคือบอลมันเป็นฟุตเกมสวยงามนะเว้ยเราต้องเล่นแบบบาซ่าเล่นแบบนี้ให้มันสนุกดิเนี่ยมันเล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อืมเกือบไป
นี่คือทำแผนแบบนี้คือแบบกึ่งประชดนะเว้ย
อืมประชด อือโอ้โหไม่เข้าเลยอือโอ้ไม่เข้าได้ไงอ่ะ
โอ้ย แต่ก่อนหลังรู้สึกแน่นๆเพราะเราคุมกัน back four ปกติได้นะเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะเป็นอะไรก็ไม่รู้
อืม
เนี่ยไม่ต้องไล่อ่ะมันเข้าไม่ได้อ่ะดูดิปล่อยให้มันครองบอลไป เนี่ยมันเข้าไม่ได้
มันติด
ยิงไงก็ติด เนี่ยแล้วก็โต้เนี่ย
ตากทั้งวัน อื้อหือเกือบไป
เกมรับของเราก็คือเปลี่ยนตัวไปแล้วก็คนวิ่งกลับหลังให้เยอะที่สุด
อืม อืมมีจังหวะยิงเหมือนกันนั่นนี่
ครั้งแรกของเขาอ่ะ
ครั้งแรกที่ยิงในกรอบ
เออ เมื่อกี้เราบุกขึ้นมาเยอะด้วยแหละมันถึงกลับไม่ทันกันเนี่ย
ครับ อื้อหือขาสั้นไปหน่อย มันเยอะเกินอ่ะหลังอ่ะ
อืม
อื้อหือจะไปจะไปจะไถ
นี่เรายังต่อบอลนะเนี่ย
อืม
ลองเตะดิ เนี่ยมันเปิดบอลยังไงมันก็เข้าตัวนะ
อืมมันเพราะว่ามันเหมือนแบบตัวมันน้อยด้วยมั้งมันเลยแบบเปิดแม่นอ่ะ
ไม่มันเหมือน auto ให้เราเลยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเบียร์โฮมลงนะ เอาซาบิโอล่าลงแล้วก็เอาแต่เร็วๆลงไปนะ
อืม
เนี่ยป็อกบาเล่นแทนโดยังได้เนี่ย แล้วก็ไม่ต้องไล่คุมโซนอย่างเดียว ไปไม่ได้อะ เนี่ยปล่อยให้เขาเลี้ยงเข้ามาเลยเนี่ย มันไปไม่ได้ตัวมันเยอะเกินแล้วคอมมันช่วยเราเยอะมากอะ ไปวิ่งไปเลย เนี่ยอย่างเงี้ยมั่วสัตว์อะ
อืมแต่ว่ามันจะมีจังหวะที่แบบเนี่ยอย่างเงี้ยแบบบางทีมันมั่วๆแต่มันได้ไง
<laughs> ใช่ นี่ผมอันนี้ผมกับ ซีดลิงไม่ได้ตั้งใจเล่นเลยนะ
อืมเพราะว่า
นี่คือไม่ได้ <coughs> ไม่เหนื่อยเลยนะแต่ถ้าเล่นแผนสี่สามสามปกติที่เราเล่นกันเหนื่อยมากนะ
อืม
นี่คือเตะเคลียร์เนี่ยเราได้บุกเยอะกว่าอีก
เหนื่อยเกมรับ
เนี่ยอย่างเงี้ยมั่วสัตว์อะ
โอ้โหไม่ผ่านเว้ยมันสองดาวใช่ไหมตัวนี้
ใช่ใช่สองดาว แต่เร็วคม
เร็วคม
เนี่ยแล้วก็เคลียร์ เคลียร์เนี่ยเห็นป่ะเข้าตัวตลอดผมกดมั่วนะเนี่ย เนี่ยกดมั่วไปเลยแม่งเลือกตัวให้กูเลยเนี่ย
โอ้โหนิดเดียว
ผมไม่ได้เล็งซาวิโอล่านะผมกดโอมั่วนะ
ไม่ถึง
เกือบ
นี่ไง
เนี่ยมันจะชอบมีจังหวะแบบเนี้ย
โอ้ย
แล้วก็กลับมา
เนี่ยวิ่งกลับอย่างเดียว
ยิงยังไงก็ติด
มันเหมือนกล้องหลังมันแบบ เข้าแย่งดีอ่ะจนแบบยิงมาทางไหนก็ติดอ่ะ ตัดอย่างเดียว
เนี่ย
อือโอ้โหไม่เข้าได้ไงวะ
ดูจังหวะเรากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
นะน่าจะเจ็ดแปดครั้งแล้วมั้งบุกอะ
อืม แต่บุกแบบอันนี้นะทดลองอ้าวค้าง
ค้างอีกโอ้เกมแม่งระดับโลกจริง
บุกแบบอันนี้เฉยนะทดทดลองแผนนะ
นี่เพิ่งปรับมาเมื่อกี้เลยนะเพราะเพิ่งเจอมาเนี่ยเจอมาติดกันไปจะสิบแมตช์อยู่แล้วเนี่ย
ทดลอง เออ เออโอ้โหเซฟได้ด้วยเว้ย
อืมเกือบโดนละ
เน้นๆหน่อยเน้นๆสักลูก
อืมมา
เข้าในเข้าในเข้าใน อื้อหือ จบเกมแล้วก็ไปโดนจุดโทษอย่างเงี้ย
จบเกม แล้วก็มาโดนจุดโทษไม่ต้องทำอะไร